จะฮู้ได้แนวใดว่างัวเฮาถือพาหรือตั้งครรภ์หรือบ่ สบายดีทุกคน มาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos ใต้ อาศัยอยู่ UK มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ วิธีการกวดเช็กว่างัวเฮาถือพาหรือตั้งครรภ์แล้วบ่เนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เชิญสัตวแพทย์ หรือว่าหมอสัตว์ เพื่อมาทำการกวดเช็กเนาะ มาเอโกเบิ่งพี่น้องว่างัวของเฮามันตั้งครรภ์บ่ มันถือพาหรือบ่เนาะ แต่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอางัวของเฮาเนาะ มาเข้าในเฮ้า แล้วก็เอาเข้าในล็อกแบบนี้ทุกคน ล็อกแบบนี้เพื่อล็อกตัวมันไว้เนาะ บ่ให้มันมีการเคลื่อนเหน็ง บ่ให้มีการเหน็งตีงเนาะ เป็นหยังจึงเอาเข้าล็อก เพื่อกันไว้พี่น้อง ย้านมันถีบเนาะ ย้านมันยันพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสัตวแพทย์สาวสวยของเฮาพี่น้อง ถึงว่าเชิญมาในมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็จะเอามือจกเข้าไปทางในเลยพี่น้อง จกเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของงัวเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องเอโกเนาะ คล้ายๆเป็นกล้องจุลทรรศน์น้อยๆเนาะ ที่ว่าเขายัดเข้าไปทางใน แล้วก็ไปส่องเบิ่งว่างัวของเฮามันตั้งครรภ์บ่เนาะ ส่วนข้อยก็จะเฮ็ดหน้าที่ในการจดบันทึกพี่น้อง รับหน้าที่ในการจดบันทึกจดกายพี่น้องว่างัวนี่มันเป็นแนวใดเนาะ นัมเบอร์ใด งัวนัมเบอร์ใดเนาะ สายพันธุ์ใด แล้วมันตั้งครรภ์บ่หรือบ่ตั้งครรภ์เนาะ ซึ่งว่าอุปกรณ์ในการกวดตั้งครรภ์หรือว่าในการเอโกก็จะมีเป็นคล้ายๆคือกระเป๋าเนาะ เป็นเครื่องที่เขาเจ้ากวดเนาะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นสายน้อยๆเนาะ ที่ว่ายัดเข้าไปในหั้น จะเป็นคล้ายๆเป็นกล้องจุลทรรศน์ส่องเบิ่งเนาะ เขาเจ้าจะเบิ่ง มันจะเป็นคล้ายๆคือโคมอยู่เทิงหัวล่ะพี่น้อง เขาก็จะส่องเบิ่งในหั้นเนาะ จะฮู้ได้ว่างัวมันตั้งครรภ์บ่ มันถือพาบ่ ก็คือเขาจะบอกละเอียด แม้กระทั่งว่างัวมันถือพาประมาณจักเดือนจักเดือน เขาจะบอกละเอียดขนาดนั้นเลยเด้พี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ปล่อยมันไป เฮาจะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆจนครบจำนวนงัวของเฮาในมื้อนี้เนาะ ว่าเฮาสิสามารถเฮ็ดได้จักโตเนาะ มันยากก็คือตอนที่ว่าเฮาเอามันเข้ากรงหั้นพี่น้อง เพราะว่ามันจะดื้อ มันจะซู่ซี้เนาะ บางเทื่อเฮาก็ต้องระวังตัวเองเนาะ ย้านมันเตะ ย้านมันถีบหลังพี่น้อง ซึ่งว่างัวโตนี้ก็บ่ได้ถือพาจ้ะพี่น้อง เช็กกวดเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถือพาเนาะ แล้วเฮาก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกคนเห็นบ่ คล้ายๆคือโคมไฟในเทิงหัวของด็อกเตอร์หรือว่าสัตวแพทย์นะพี่น้อง หั้นแหละ มันจะเป็นคล้ายๆเป็นกล้องจุลทรรศน์เนาะ เพื่อเอโก เพื่อส่องเบิ่งเนาะ จะเห็นว่างัวโตนี้มันถือพาแล้วบ่ มันตั้งครรภ์บ่ หรือว่ามันเป็นแนวใดซี้นะ เขาก็จะบอกละเอียดนะว่าระบบภายในของงัวหั้นนะ ระบบสืบพันธุ์ของงัวเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันบ่ตั้งครรภ์เนาะ มันมีความผิดปกติทางด้านใดแน่ รังไข่มันสมบูรณ์บ่ หรือว่ามันมีความผิดปกติด้านนั้นด้านนี้ เขาก็จะบอกเฮาเนาะ ซึ่งว่าชุดก่อนผ่านไปแล้ว เฮาก็จะเอาชุดใหม่เข้ามาพี่น้อง เพื่อจะทำการเอโกต่อไปเนาะ ว่างัวเฮาตั้งครรภ์แล้วบ่ หรือบ่ตั้งครรภ์ เฮาก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบเบิดทุกโตพี่น้อง ສ່ວນງົວຊຸມນີ້ກໍຄືເອັກໂກແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເອັກໂກແລ້ວແລ້ວ ເຮົາກໍຈະຍ້າຍມັນເຂົ້າໄປບ່ອນເກົ່າທີ່ວ່າມັນມາເນາະພີ່ນ້ອງ, ກໍຄືໃຫ້ມັນໄປກິນຫຍ້າ. ເຮົາກໍຈະເຮັດແບບນີ້ໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ນີ້ເນາະ ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ມານັ່ງເດົາສຸ່ມສີ່ສຸ່ມຫ້າເນາະວ່າງົວມັນຕັ້ງຄັນບໍ່ ຫຼືບໍ່ຕັ້ງຄັນເນາະ. ເຂົາຄືຈະເຊີນສັດຕະວະແພດມາກວດເລີຍທຸກຄົນ, ມາເອັກໂກເບິ່ງເລີຍວ່າມັນຕັ້ງຄັນແທ້ບໍ່ ຫຼືວ່າມັນມີຄວາມປົກກະຕິທາງດ້ານໃດເນາະ, ມັນມີຄວາມບົກຜ່ອງທາງດ້ານໃດເນາະ, ລະບົບສືບພັນ ຫຼືວ່າອະໄວຍະວະເພດຕ່າງໆ ມັນເປັນແນວໃດຊີ້ນະ. ເຊິ່ງສັດຕະວະແພດເຂົາກໍຈະຈົກເຂົ້າໄປໃນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໄປກວດໄປເອັກໂກເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນເປັນແນວໃດ ມັນຖືພາບໍ່ ມັນຕັ້ງຄັນບໍ່ເນາະ. ບາງໂຕກໍຄືຕ້ອງໄດ້ເຊັກດົນແດ່ເນາະ ເພາະວ່າບາງໂຕກໍມັນອາດຈະມີຖືພາຍັງນ້ອຍຢູ່ຊີ້ນະ ອາດຈະບໍ່ຂຶ້ນໃນກ້ອງຈຸລະທັດເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງເຊັກເບິ່ງເນາະ. ບາງໂຕກໍບໍ່ຖືພາຈັ່ງຊີ້ ເຂົາຈະບອກເຮົາລະອຽດເນາະ ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບສັດເນາະ ແລະ ສັດຕະວະແພດເຂົາກໍຈະແນະນຳວິທີການລ້ຽງ ວິທີການໃຫ້ຢາເນາະ ວ່າຢາໂຕໃດມັນເໝາະສົມກັບງົວຊະນິດໃດ ງົວປະເພດໃດ ເຂົາເຈົ້າຈະແນະນຳເຮົາເນາະ. ຖ້າສົມມຸດວ່າງົວຊະນິດນີ້ເນາະ ມີຄວາມບົກຜ່ອງດ້ານນັ້ນດ້ານນີ້ເນາະ ເຂົາກໍຈະແຈ້ງເຮົາລະອຽດ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາມີຄວາມຂ້ອງໃຈເນາະ ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ມີຄວາມຮູ້ທາງດ້ານການລ້ຽງງົວຊີ້ ແລ້ວງົວເຮົາຊິໃຫ້ຢາຊະນິດໃດເນາະ ເຮົາຊິໃຫ້ວັກຊີນສາຍພັນໃດ ກໍຄືເຂົາກໍຈະມາເບິ່ງງົວເຮົາຕົວຈິງເນາະ ແລ້ວເຂົາກໍຈະແນະນຳເຮົາວ່າງົວແບບນີ້ແບບນີ້ ຄວນຈະໃຊ້ແບບນີ້ແບບນີ້ເນາະ ງົວແບບນີ້ເນາະ ອາຍຸສ່ຳນີ້ຄວນຈະໃຊ້ແບບນີ້ ກໍຄືເຂົາຈະແນະນຳລະອຽດເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ເຮັດຟາມເນາະ ແຕ່ລະຟາມກໍຈະມີສັດຕະວະແພດປະຈຳເນາະ ທີ່ວ່າຈະຕ້ອງໄດ້ລົງມາກວດເນາະ. ນອກຈາກເລື່ອງການທີ່ວ່າເຮົາມາເອັກໂກເລື່ອງງົວທີ່ວ່າມີລູກຫຼືບໍ່ມີລູກຊີ້ນະ ເຂົາກໍຈະແນະນຳກ່ຽວກັບແກະແດ່ ຫຼາຍຢ່າງເນາະທີ່ເຂົາເຈົ້າແນະນຳ. ສ່ວນອາຊີບຂອງຂ້ອຍ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຊອຍຈ້ະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຊອຍນະຈ້ະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍເຂົ້າໄປໃກ້ດອກພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍໂຕນ້ອຍໆ ເຂົາເຈົ້າຢ້ານງົວຊົນຂ້ອຍເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍມອບພາລະໜ້າທີ່ໃຫ້ຂ້ອຍ ກໍຄືເປັນຜູ້ຈົດກາຍ. ນີ້ຄືພາລະກິດຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ ກໍຄືເປັນການສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວຈ້ະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍພາສັດຕະວະແພດຄົນສວຍເພິ່ນມາທຳຄວາມສະອາດເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ມາຈົນຈົບ ແລ້ວກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີຈ້າ ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.